ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมื้อนี้พบกับทางช่องเจ้ดำพารวย สิพาไปติดตามโค้งสุดท้ายพี่บ่าวเมืองใต้นะคะ งวดที่แล้วของพี่บ่าวเขาเป็นตัวโตดเนาะค่ะ งวดนี้พี่บ่าวสิได้ตัวใด ของพี่บ่าวสิเป็นเพิ่นสีคำนวณเอาเนาะค่ะ เพิ่นสีคำนวณของเพิ่นเอาเพิ่นเรียนสูตรมาจาก อาจารย์ ค่ะเพิ่นก็ลองเฮ็ดมา ค่ะรอบหนึ่งนี่เป็นงวดที่สองเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาเป็นตัวโตด ค่ะ งวดนี้สิเป็นตัวใดหรือว่าสิมีแนวทางใด ตัวเลขกะมีเข้ามีออกมีหลุดเนาะค่ะกะใส่วิจารณญาณ ในการรับชม <coughs> แต่แนวทางของพี่บ่าวนี้ สิเป็นเลขสูตรคำนวณค่ะ ผู้ใดมักกะตามขัดกะผ่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
พี่บ่าววันนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ค่ะโค้งสุดท้ายของพี่บ่าว ของพี่บ่าวนี่เป็นสูตรคำนวณ
เป็นเลขคำนวณนะครับผมได้
งวดนี้เป็น งวดที่เท่าไหร่แล้วพี่บ่าวงวดที่สอง
วันที่สองนะครับที่คำนวณวันที่แล้วก็
เข้าเป็นตัวโต๊ด
อันนั้นตัวโต๊ดนั้นเป็นเลขที่ได้มาจากคำชะโนดนะครับผม
อันนั้น เป็น อ๋อค่ะ
วันนี้ก็พี่บ่าวไม่ได้ไปต้องขอโทษ เอฟ ซี ขอไป เอฟ ซี ด้วยนะครับผมเพราะ ขายทุเรียนอยู่ ไปแล้วนะครับรถมันติดเยอะนะครับผมทางเข้าคำชะโนด
ค่ะ รถติดเยอะได้กลับ
ครับผม
ไปไม่ถึง
รถติดตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยว รอบนี้นะครับมันเป็นประเพณีสงกรานต์ด้วยนะคนไปเที่ยวกันเยอะนะครับผม รอบนี้ก็จะไปตามให้ตั้งแต่ นั่นเลยนะครับผม
ตั้งแต่ต้นๆค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะบ่ได้ไปแล้วรถมันติด
ต้นๆเลยครับผม
ไปบ่ฮอดปู่เด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะเดี๋ยวงวดหน้าเจ๊ดำสิกับพี่บ่าวสิพาไปตาม คำชะโนดขันน้ำมนต์คำชะโนดอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ครับผม
งวดนี้บ่ได้ไปค่ะสำหรับแนวทางของพี่บ่าวนี่เป็นสูตรคำนวณ
ครับผมที่พี่บ่าวไปเรียนมานะครับผม
ค่ะ ค่ะลองเบิ่งอีกสักงวดนึงว่าคำนวณของพี่บ่าวจะเข้าไหม ค่ะ งวดที่แล้วเขาเป็นขันน้ำมนต์พี่บ่าวเห็นอยู่คำชะโนดเนาะค่ะเป็นตัวตรวจ งวดนี้ก็สิเป็นเลขคำนวณค่ะ
เดี๋ยวก็พี่พี่บ่าวก็เห็นเป็นเก้าเจ็ดศูนย์นะครับผม
มันออกเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหม
มันออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับผมก็ได้ถ้าใครซื้อหกกลับก็ถูกอยู่นะครับผม
ค่ะอาจจะเป็นตัวโต๊ดได้โต๊ดมันค่ะ
ครับผมพี่บ่าวก็ได้อยู่นะครับผมได้
ได้บ่หลายเนาะค่ะ
บ่หลายนะครับผม
ค่ะวันนี้พี่บ่าวก็เลยสิมา เสนอเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะตัวเลขกะมีเข้ามีหลุด มักกะจัดขัดกะผ่าน ค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าวนี่เป็นสูตรคำนวณ <coughs> เพิ่ม เพิ่มมาตัวตัวหนึ่งเนาะสามหาง พี่บ่าว
ครับผม
กลัวมาตัวเก่า
ตัวเก่านะครับ ตัวที่พี่บ่าว
ชอบ
นะครับผม ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผมใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมพี่บ่าวก็เสนอให้เป็นแค่แนวทางนะครับผม เอาไว้ให้พิจารณานะครับผม
พี่บ่าววงให้แค่สองสองตัวสองหางเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวหนึ่งหางที่วงที่วงเน้นไว้ให้ค่ะ พี่น้องก็เลือกเอาค่ะ มักตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะมื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับปีใหม่ไทยของเฮาสงกรานต์
ครับผม วันนี้ก็วันรวยแล้วนะครับผมเผื่อใครมีโชคมีลาภนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผม
ค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าวให้วิ่งสองเนาะค่ะ วิ่งสองรองสามวิ่งสองรองสามแล้วก็สองสามแปดสามสามหกสองเก้าเก้าสามเก้าสี่ค่ะ เลขสองหางหกคู่นะคะ เลขสองหางหกคู่เป็นบนเป็นล่างก็ได้ เลขสามตัวจะเป็นสองเก้าสาม
มีสองเก้าสามหนึ่งสี่สามแปดหกสองแล้วก็ตัวเก่านะครับผมห้าแปดสี่ตัวที่
ตัวเป็นเลขทะเบียนรถเนาะ
ครับผม
กลัวมันจะมาตัวเก่า
ครับพี่บ่าวก็
ค่ะ
ติดไว้นิดหน่อยนะครับ ทะเบียนรถงวดนี้นะครับงวดที่แล้วจัดไปเยอะนะครับผม
งวดที่แล้วเยอะค่ะ
พอมันตรงกับเลขหลานน้อยด้วยนะครับผม
ค่ะร้านน้อยกำข้าวสารได้ห้าเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดเม็ด
งวดนี้ได้เจ็ดห้าหนึ่งนะครับผม
อ๋อค่ะงวดนี้ได้เจ็ดหาหนึ่งของร้านน้อยเนาะค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าว
วันนี้ก็นี่นะครับผม ตัวเลขนะครับผม
ค่ะนี่เป็นตัวเลขของแนวทางพี่บ่าวเพิ่มมาแค่ห้าแปดสี่เป็นทะเบียนรถเนาะค่ะงวดที่แล้วพี่บ่าวซื้อเยอะห้าแปดสี่ไม่ไม่ออกนะคะ ไม่แตกงวดนี้ก็ติดไว้สักนิดสักหน่อยพี่น้องเอ้ยค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายมือนี้เนาะค่ะบายบายมาเฮาก็เตรียมเฮกันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเน้นให้ก็คือวิ่งสอง
ครับผม
แล้วก็สองสามเก้าสี่หนึ่งสี่สามค่ะผู้ใดมักตัวใดก็เอาค่ะที่เอาเบิร์ดก็ได้ค่ะ ถ้าผู้เงินหลายเนาะค่ะผู้งบหน่อยก็อย่าพลาดนะคะ วงไว้ให้แค่สองหางสำหรับแนวทางพี่บ่าวแนวทางพี่บ่าวนี่ไปเรียนมาจากพระอาจารย์
ครับ
ค่ะไปเรียนสูตรคำนวณมาจากพระอาจารย์ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็สอนให้เนาะค่ะก็ลองเบิ่งพี่น้องมือใหม่หัดขับก็ว่าได้ค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าว
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมที่พี่บ่าวไปเรียนมานะครับผมจากพระอาจารย์นะครับผมก็ไปเรียนอยู่ คืนหนึ่งกับวันหนึ่งนะครับผมก็ได้มานะครับผม
ค่ะก็ลองดูเนาะ
ก็ลองดูนะครับผม เอฟซี
ค่ะ
นะครับผมใครชอบ ก็ตามนะผมใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับพี่บ่าวก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผมให้ เอฟซี
เนี่ย
นะครับผมก็พี่บ่าวก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี เล่นเยอะๆนะครับผม
เอาพ่อได้ฟังเนาะค่ะ
เอาพอ
เอาพ่อได้ฟังได้เบิ่งได้ลุ้นพี่น้อง
ครับหอมปากหอมคอนะครับผม
ค่ะ แนวทางพี่บ่าวเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ
ครับผมเพิ่งไปเรียนมาใหม่ถ้า
ซึ่งไป
เข้าหรือตรงยังไงก็พี่บ่าวก็จะ ทำให้ ต่อวดทุกวดเลยนะครับผมถ้าเข้ามานะครับผมแต่พี่บ่าวว่า
ค่ะ
ว่างๆก็จะไปเรียนใหม่อีกนะครับผมเพราะว่าอาจารย์มีอยู่หลายสูตรนะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
จากที่พี่บ่าวโทรคุยกับพระอาจารย์นะครับถ้าว่า ตัวเลขประชนกันเยอะๆกับหลายสำนักดังๆอาจารย์ก็จะทำสูตรใหม่ขึ้นมานะครับผมแกบอกว่าให้ไปเรียนอีกรอบนึงนะครับผม
อ๋ออ๋อค่ะ เพิ่นก็จะจับสูตรใหม่ขึ้นมาเนาะค่ะ
ครับผมก็มีอยู่ สามสี่สูตรนะครับที่พี่บ่าวไปไปเรียนกับอาจารย์พี่บ่าวก็ได้มาแค่ สูตรได้แค่มาแค่สูตรหนึ่ง
สูตรเริ่มต้นเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ก็คือจังไปเรียนอนุบาลก่อนจะขึ้นปหนึ่ง
ใช่ครับผม
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผู้ใดมากะจัดขัดกะผ่านถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทางช่องให้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายพี่บ่าวค่ะพี่บ่าวโชว์อีกรอบนึง
ก็ นี่นะครับผม
ค่ะ
พี่บ่าวก็เสนอเป็นแนวทางให้
ผู้ใด
เอฟ ซี นะครับผมใครชอบก็ตามนะครับผมแต่ตัวที่พี่บ่าวจับไว้นะครับก็มีห้าแปดสี่หนึ่งสี่สามแล้วก็สองเก้าสามนี่คือพี่บ่าว จับ สามจับไว้แล้วนะครับผมจัดไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะพี่บ่าวก็ได้หลายใบอยู่ค่ะเอาพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องค่ะ
ครับผมแล้วก็ ลอตเตอรี่ก็พี่บ่าวก็หยิบเล่นๆไว้แล้วนะครับผมสองสามแล้วก็ เก้าสี่แล้วก็สองเก้านะครับผมที่พี่บ่าวหยิบหยิบไว้นะครับผม
ค่ะผู้ใดมักกะ
ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมพี่บ่าวก็เสนอเป็นแค่แนวทางให้
ตามค่ะ
เอฟ ซี นะครับเผื่อใครดวงดีมีโชคมีลาภนะครับได้เงินใช้หลังสงกรานต์กันนะครับผมวันนี้จะได้เฮกันนะครับผมถ้าใครมีโชคมีลาภ
มือนี้ก็สิได้เฮเนาะค่ะถ้าได้โชคได้ลาภมันๆนำกันพี่น้องค่ะสำหรับมือนี้ก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านและ เอฟ ซี ก็โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเตรียมเฮกันมือแรงค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้ดำก็ขอจบไว้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ